วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดบางศรีเมือง ดอกเตอร์สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐ รองประธานกิตติมศักดิ์การกีฬากระทรวงกลาโหมประเทศกัมพูชา ประธานกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงาน สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด และผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดชลบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและประธานอุปถัมภ์ พร้อมด้วยคุณสาธิตาบุญรอด ครอบครัวเกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ พร้อมด้วยผู้สานิกชนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามท่านดอกเตอร์สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางวัดบางศรีเมือง ที่ให้เป็นประธานอุปถัมภ์พิธี ทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสมทบทุน สร้างซุ้มประตูวัดบางศรีเมืองที่ยัง ไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากมีการ ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา และจะเทพื้นถนนทางเข้าวัด ที่ยังไม่แล้วเสร็จ พร้อมปรับพื้นที่ของวิหารเก่าซึ่งมีอายุร้อยกว่าปี กระผมจึงเชิญชวน บอกบุญ เพื่อนพ้องน้องพี่กลุ่มเพื่อนประธานชาติ พุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ บุญใหญ่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง โดยได้ยอดเงินถวาย จำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้าน ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย สามสิบบาท สุดท้ายนี้ขออานิสงส์ผลบุญทุกท่านที่ร่วมกันทำในครั้งนี้ ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักคุ้มครองและครอบครัวของท่าน ให้มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ธุรกิจการค้ารุ่งเรือง สาธุยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
ดร.สิทธิศักดิ์ เตียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะ เลขานุการประจำกรรมการการทหารและการความมั่นคงของรัฐวุฒิสภานะฮะ วันนี้อีกหนึ่งวันเรามาร่วมกันทำบุญ เป็นกฐินผมเป็นประธานอุปถัมภ์ กฐินปีนี้วันที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกห้าที่วัดบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ วันนี้ก็อิ่มบุญกันทุกท่านนะเรามีโรงทาน ก็มีประชาชนหลั่งไหลมาร่วมทำบุญให้กับทางวัดบางศรีเมืองโดยผมเป็นประธานอุปถัมภ์ในปีนี้นะฮะคาดว่าเงิน ที่จะร่วมบุญเนี่ยก็คงจะหลายแสนอยู่แต่เดี๋ยวคงรอสักพักก็จะมีการนับบุญกันนะฮะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ กัลยาณมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะที่ร่วมบุญกับผม ในครั้งนี้ปีนี้ก็ขอให้อานิสงส์บุญ จงบังเกิดแก่ท่านและขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ท่าน เคารพและนับถือขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อนุโมทนาสาธุด้วยครับ